สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก เพจเยาวชนปลดแอกและเพื่อไทย ลั่น ฟางเส้นสุดท้ายขาดแล้ว อย่าบีบให้หมดหนทาง ซัดแถลงการณ์ประยุทธ์ เพจเยาวชนลั่น ฟางเส้นสุดท้ายขาดแล้ว ซัดแถลงการณ์บิ๊กตู่ จะใช้นิติสงครามเต็มรูปแบบ รวมถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ใช่หรือไม่ จากกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ออกแถลงการณ์นายกรัฐมนตรี ชี้แจงถึงความจำเป็นที่ต้องเพิ่มความเข้มข้นในการใช้กฎหมายปราบม็อบ โดยช่วงหนึ่งระบุว่า ปัจจุบันสถานการณ์ยังคงไม่คลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนัก และมีแนวโน้มจะพัฒนาไปสู่ความขัดแย้ง นำไปสู่ความรุนแรงมากยิ่งขึ้น หากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไป อาจเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ และสถาบันอันเป็นที่รักยิ่ง รวมทั้งความสงบสุขปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน รัฐบาลและหน่วยงานด้านความมั่นคง จึงจำเป็นต้องเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติ โดยจะบังคับใช้กฎหมายทุกฉบับ ล่าสุดเพจเยาวชนปลดแอกหรือ Free Youth ได้โพสต์ตอบโต้แถลงการณ์ดังกล่าว โดยมีรายละเอียดดังนี้ นี่คือการประกาศสงครามกับประชาชนเต็มรูปแบบใช่หรือไม่ รัฐบาลของประยุทธ์ได้ออกแถลงการณ์โดยจะใช้นิติสงครามเต็มรูปแบบทุกมาตราที่อยู่ในมือ นั้นอาจรวมถึง หนึ่งหนึ่งสอง หรือกฎหมายเอาผิดผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์ด้วย ฟางเส้นสุดท้ายได้ขาดลงแล้ว อนาคตของประเทศขึ้นอยู่กับข้าราษฎรทุกหมู่เหล่า พนักงานออฟฟิศ ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา และราษฎรทุกคน สันติวิธีนั้นมีหลายรูปแบบ การสาดสีและพ่นสียังจัดอยู่ในสันติวิธี แต่บนรัฐที่ล้มเหลวเช่นนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ การพยายามบิดเบือนและสร้างความชอบธรรมให้รัฐ เกิดขึ้นอยู่เสมอดังเช่นในอดีต แต่ผองราษฎรจงอย่ายอมจำนน ถ้าไม่ลุกขึ้นสู้ก็ต้องอยู่อย่างทาสไปอีกหลายทศวรรษ โปรดเตรียมความพร้อมรับมือกับความเหลวแหลกของรัฐ แฮชแท็ก ราษฎร ด้านนายการุณโหสกุล สสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่า รัฐบาลไม่ยอมรับความเห็นต่าง ไม่เห็นหัวประชาชน ออกแถลงการด่วนใช้กฎหมายทุกมาตรา จัดการขั้นเด็ดขาดกับกลุ่มผู้ชุมนุม อ้างต้องทำเพื่อความสงบของบ้านเมือง อย่าบีบให้ประชาชนหมดหนทางไปมากกว่านี้เลย ควรดูข้อเท็จจริงว่าปัญหาคือเขาไม่ยอมรับตัวท่านนายก เพราะว่าแหล่งที่มาของท่านมาโดยมิชอบ ตามครรลองของระบอบประชาธิปไตย หากยอมรับทุกเรื่องก็จบมีรายงานด้วยว่านางสาวธีรรัตน์ สำเร็จวานิช สสพรรคเพื่อไทย โพสต์ข้อความใน Twitter แอท เอม underscore ธีรรัตน์ ถึงแถลงการณ์ของนายกรัฐมนตรีเช่นกัน โดยระบุว่า ขอประณามประยุทธ์ในความไร้สำนึกอีกครั้งที่ออกแถลงการณ์จะจัดการกับประชาชนขั้นเด็ดขาด ประยุทธ์ต้องพึงระลึกไว้ว่าผู้ชุมนุมคือประชาชนคนไทย ไม่ใช่อริศัตรูที่ต้องใช้ความรุนแรง จงละอายในสิ่งที่รัฐใช้ภาษีประชาชนทำร้ายประชาชน แฮชแท็ก ม็อบ สิบเก้า พฤศจิกา ผนงรจตกม แฮชแท็ก What is happening in Thailand ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ